นั่นก็คือว่าณเวลานี้ต้องต้องยอมรับว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำสุดมากคือเราเป็นเด็กชายแดนเรารู้เนาะ
อืมฮึอืมครับ
ว่าช่วงไหนที่ตีกันทะเลาะกันช่วงไหนที่ดีกันอย่างเงี้ยถามอาจารย์นิดนึงว่าแต่ก่อนเนี่ยเอาแบบแรงๆเลยเนี่ยที่ตีกันแรงๆเนี่ย ไล่ไปเลยตั้งแต่สมัยสยามก็ได้ มีตอนไหนบ้างแล้วแล้วดีกันได้ยังไงมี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 
เรามีเวลาใช่ไหมฮะ <laughs>
ตอนไหนที่แรงๆบ้าง แล้วดีกันได้ยังไง
เราเรามักจะบอกอย่างนี้ว่าช่วงนี้เป็นจุดต่ำสุดของความสัมพันธ์แต่ว่าถ้าในแง่ทางการทูตเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
อืม นี่ยังไม่ต่ำอีกเหรอ
ยังยังมีต่ำกว่านี้ อ่าฮะมีมีต่ำกว่านี้
เมื่อไหร่เผาสถานทูต
ก่อนนั้นก็คือทศวรรษพันเก้าร้อยหกสิบใช่ไหมฮะตอนที่ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตสองครั้ง
พันเก้าร้อยหกสิบเกิดอะไรขึ้น
อ่าช่วงช่วงหลังกรณีหลังกรณีปราสาทพระวิหารตอนที่ฟ้องร้องกันครั้งแรกสองพันห้าร้อยห้าใช่ไหมพันเก้าร้อยหกสิบสอง
อ๋อคือถ้าเทียบปีไทยก็คือสองพันห้าร้อยห้า
อ่าฮะ
สองพันห้าร้อยห้าเนี่ยเป็นปีที่กัมพูชา ขึ้นศาลโลก
อ่ะปีที่ศาลโลกมีคำพิพากษา
ว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา
อ่าฮะอยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชาอืม
แล้วตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นในความหมายว่า
มันมันต่ำขนาดไหน
ต่ำก็คือก็คือเรียกเรียกเรียกทูตกลับใช่ไหมปิดความสัมพันธ์ทางการทูตปิดด่านปิดพรมแดนแล้วก็ยาวจากปีหกสองที่จริงปิดก่อนหน้านั้นอีกเนี่ยยาวมันก็จะทั้งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
อืม อืม
เกือบเกือบสิบปีที่ที่ไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการ
เอ๊ะตอนนั้นใครเป็นนายกอะฝั่งไทยนะ
ตอนนั้นสฤษดิ์เป็นนายกฮะ
จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
อ่าฮะแล้วก็ต่อด้วยถนอม
อืม
มาจนกระทั่งอ่าใครล่ะ อ่าสัญญาใช่ไหมฮะอ่าแล้วก็มาที่คึกฤทธิ์
ธรรมศักดิ์อืม แสดงว่าตั้งแต่กรณีปราสาทพระวิหารพอศาลโลกตัดสินว่าเป็นของกัมพูชาเราก็ตัดฉับเลย
อ่ะก็ก่อนนั้นฮะก่อนนั้นอีกอืม
เออตั้งแต่เขาเอา
คือตัดความสัมพันธ์ก็ได้ก่อนตั้งแต่ฟ้องร้องตั้งแต่เป็นความกันอะไรเงี้ยอ่า
เออ เออ แล้วช่วงนั้นอยู่กันยังไงอะ ที่ไม่มีความสัมพันธ์กันเลยอะ
อ่าในในแง่ว่าความสัมพันธ์ทางการทูตมันตกต่ำที่สุดใช่ไหมฮะแต่ว่าอ่าคนก็ยังก็ยังก็ยังไปมาอย่างนี้ฮะพูดพูดสั้นๆคือความสัมพันธ์แบบที่บอกว่าต่ำสุดตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าไม่ได้ดูแค่เรื่องความสัมพันธ์การทูต แต่ดูเรื่องของปฏิกิริยาหรือความสัมพันธ์ของคนที่มันออกมาแสดงความเห็นผ่านทางหน้า
อ่า
สื่อโซเชียลต่างๆใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งเดิมแต่ก่อนนี้มันมันไม่เป็นอย่างนั้นทะเลาะกันเนี้ยคือตัวรัฐบาลทะเลาะกัน
ค่ะ อ่า
ทหารทะเลาะกันก็ยิงกันไปกันมานะ
อ่า
ชาวบ้านก็อาจจะนั่งฟังข่าวอ่านหนังสือพิมพ์ฟังวิทยุแต่ว่าตอนนี้อืมอืม
แต่ไม่ได้มีอารมณ์ว่าไปแบบว่าชี้หน้า
อืมอืมฮะฮะ
ด่ากัน
ไม่มีการขนไปที่ชายแดนแล้วก็ไป
ลุยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรต่อมีอะไรกันแบบที่เราเห็นในข่าวอะไรเงี้ยอืม
คือมันก็อยู่แค่ในระดับรัฐบาลว่ารัฐบาลไทยเราไม่คบด้วยแต่ประชาชนเอาเข้าจริง
ใช่ฮะใช่ อืม
เปิดด่านป่ะแถวตอนนั้นอะ
ตอนนั้นปิดด่านแต่ว่าคนก็ยังข้ามไปมากันอยู่เพราะว่า
แถวบ้านเราอะนะ
อ่าฮะ ก็แหมทางไปตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมฮะ อืม
แล้วตอนนั้นบ้านหนองจานสภาพเป็นยังไง ตอนนั้นตอนนั้นนี่
ตอนตอนนั้นก่อนไงฮะก่อนหน้าที่จะเกิดไอ้ค่ายผู้อพยพก่อนหน้าที่จะเกิดสงครามกลางเมืองใช่ฮะอืมอืม
อันนั้นคือก่อนสงครามกลางเมืองใช่ไหมอ่า
ดังนั้นดังนั้นถ้าพูดว่าช่วงนี้เป็นจุดต่ำสุดของความสัมพันธ์เนี่ยก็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 ไม่ผิดในแง่ที่ว่าไม่ใช่มีแค่รัฐบาลไม่ได้มีแค่ทหารเท่านั้นที่ทะเลาะกันใช่ไหมแต่ว่าชาวบ้านชาวช่องแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ทะเลาะ
อืม
กันด้วย และไอ้ที่น่าจะลำบากกว่าคือเรื่องนี้ใช่ไหมถ้าถ้าถ้าเป็นคำถามที่ว่าจะกลับมาดีกันได้ไหมอะไร
อ๋อเข้าใจละ ก็คือ เรียกว่ามันมันซับซ้อนมากขึ้น
อืมฮะฮะ
มันซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่ามันมีความไม่พอใจและความเกลียดชังกันในระดับประชาชน
เกลียดไม่เกลียดไม่รู้ฮะก็อาจจะเกลียด
พูดงั้นได้ บางคนก็เกลียดบางคนก็ไม่เกลียดแต่ว่าแน่ละว่ามันมีอารมณ์ที่ไม่พอใจในหมู่ประชาชนเยอะ
รู้ว่าอืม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  อืมอืมอืมฮะฮะ
มันก็เลยทำให้บางทีถ้าเกิดรัฐบาลจะดำเนินนโยบายอะไรบางอย่างเนี่ย ทำลำบาก
ใช่ฮะ
คือพื้นที่ทางการเมือง
ถูกบีบให้มันแคบลงแล้ว
ของรัฐบาลเนี่ยเออมันแคบลงคือ
ตัวเลือกถูกบีบให้น้อยลงดังนั้นอาจจะไม่แปลกที่สี่ข้อที่ที่อนุทินพูดมา
กลัวทัวร์ลงเงี้ยใช่ไหม เออ
ซึ่งมันก็เป็นไปตามแบบที่มันเป็นมาก่อนหน้านั้นตลอดแล้วผู้คนก็ออกไปเอี้ยวเอี้ยวกันว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อะไร
แสดงว่าสมัยจอมพลสฤษดิ์เนี่ยปัญหามันแก้ง่ายกว่าเนาะเพราะว่าตอนนั้นแกก็แบบ
ปัญปัญหาแก้ง่ายกว่า
อ๋อก็ตอนนั้นแกพูดอะไรก็ทำเองไงเป็นแบบพูดได้ไม่ต้องไม่มีโซเชียลมีเดียไม่ต้องฟังเสียงประชาชนอยากทำอะไรก็ทำเลยใช่ป่ะ
ฮะ อืมอืมอืมฮึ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  ในในในสมัยสฤษดิ์เนี่ยไม่เฉพาะแต่สฤษดิ์แต่ว่าหลายคนพูดตรงกัน คนอย่างเช่นคึกฤทธิ์ปราโมชก็พูดอะไรแบบนั้น
อืม
ว่าปัญหาในความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็คือสีหนุ
คือเกิดอะไรอ๋อเจ้าสีหนุเป็นตัวปัญหา
อืม ฮะเป็นตัวปัญหา
เหมือนกับตอนนี้ที่คนไทยบอกว่าฮุนเซนเป็นตัวปัญหาเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นนะฮะอ่า
แล้วตอนนั้นเขาเป็นปัญหายังไงเจ้าสีหนุ
เป็นปัญหาก็คือก็เนี่ยฮะก็เอาคดีความไปฟ้องร้องกันแล้วก็มีเนี่ยการออกมาแบบคล้ายๆกับที่คุณเซนทำแต่ว่าสีหนุไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียเพราะมันยังไม่มีใช่ไหมก็ใช้ช่องทางอื่นใช้
อืมอืม แล้วถ้าเกิดมีแกจะใช้ปะ
หนังสือพิมพ์ ไม่เหลือฮะ
นิสัยอะ เหรอ
อ่า อ่า
จริงเหรอ
จริงฮะจริง แก active มากในในเรื่องพวกนี้นะฮะอ่าแกนั่งตามอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็อาร์คายแกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นสำเนาหนังสือพิมพ์แล้วก็มีขีดเขียนว่าไอ้ตรงนี้ใช่ตรงนี้ไม่ใช่นู่นนี่นั่น ตามตามไอ้ไอ้ตามข่าวอ่ะอ่า แล้วก็ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ออกมาตอบโต้
นี่คืออยู่ใน ดี เอ็น เอ ป่ะหรือว่ายังไง
คงไม่ ดี เอ็น เอ แต่ว่าอาจจะได้แบบ
อืม
มาหมายถึงว่าฮุนเซน ได้อะไรอย่างนี้มาได้มาแบบที่ไม่รู้ว่าได้มายังไงอาจจะเห็นอาจจะเห็นตัวอย่างหรือว่าหรือว่ายังไงก็ก็ไม่รู้ได้นะอืม
แต่เอาละตอนนั้นสถานการณ์ก็คือว่ามันคล้ายๆกับตอนเนี้ยแต่ว่าไม่มีไม่มีไม่มีความไม่พอใจในระดับประชาชน
อืมอืมฮะ
แล้วมันคลี่คลายยังไงตอนนั้นนะก็ปิดอยู่สิบปีใช่ป่ะความสัมพันธ์ตกต่ำอยู่สิบปีแล้วมันมันคลี่คลายยังไง
ก็ประมาณสิบปีอืมครับ คลี่คลายก็คือ
คือตื่นมาแล้วแบบเออเราดีกันดีกว่าหรือมันมีเงื่อนไขอะไรที่ทำให้ทั้งทั้งทั้ง
ก็เสนุไม่อยู่ ก็ถือนุ่งความรัฐประหารพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
สีหนุถูกรัฐประหาร
ฮะ
ใครรัฐประหารตอนนั้น
สองพันห้าร้อยสองพันห้าร้อยสิบสิบสาม
อ่าใครรัฐประหารตอนนั้น
อ่าลอนนอนซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของเสียนุ รัฐประหารเสียนุ
ลอนนอนนี่สหรัฐหนุนหลัง
อ่าสหรัฐหนุนหลังและว่ากันว่าสหรัฐอาจจะมีส่วนในรัฐประหารคราวนั้นแต่ไม่มีหลักฐานแต่ว่าก็เชื่อกันอย่างนั้นว่าสหรัฐรู้ในทางใดทางหนึ่งว่าว่าจะเกิดรัฐประหารจะสนับสนุนแค่ไหนยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ว่าใช่สหรัฐหนุนหนุนหลังลอนนอน
คืออย่างนี้ตอนนั้นเนี่ยเจ้าสีหนุเนี่ยเหมือนกับว่าเอนไปทางจีน แล้วมันเป็นช่วงสงครามเย็นใช่ไหมมันเป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นเนี่ยสหรัฐไม่พอใจสีหนุเพราะว่าไปอนุญาตให้เวียดนามเหนือใช้โฮจิมินห์เทรล
อือฮึฮะ อืม
ส่งกำลังจากเวียดนามเหนือมารบในเวียดนามใต้
อือฮึครับ
แล้วสหรัฐก็เลยฉุนก็เลยถล่มกัมพูชาแล้วก็เลยหนุนลอนนอนขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วก็ ไล่สีหนุออกไป
และสาเหตุอื่นแต่โอเคหลักๆคืออะไรอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยอ่าอ่าอ่าฮะฮะ
เออเออสรุปง่ายๆใช่ไหม ทีนี้พอเจ้าสีหนุไม่อยู่ไทยกับ กัมพูชาภายใต้รัฐบาลลอนนอนก็เลยกลับมาดีกัน
เพราะเรามี ลูกพี่คนเดียวกัน
อ่า
แต่แต่แต่นั่นแต่นั่นใช้ไม่ได้กับปัจจุบันนะฮะ
ตอนนั้นใครเป็นนายกไทย
อธิบายไม่ได้ ตอนนั้นอ่าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบอ่าถนอม
ลูกพี่คนเดียวกันก็คือสหรัฐ
ฮะ
ตอนนั้นสหรัฐ
แต่ตอนนี้เราก็มีลูกพี่คนเดียวกันนี่ใช่ไหมฮะ
ใครวะ
ก็ จีน
จริงเหรอ
อ่าจริงเหรออะไรเงี้ยอืม
เนี่ยฉันยังงงๆว่าตกลงจีนหรือสหรัฐกันแน่ที่แบบว่ามีเขาเรียกอิทธิพล ทางความคิด
อือฮึฮะ
ต่อไทย กับกัมพูชามากกว่ากัน
อืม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 
แต่ว่าเอากลับไปช่วงนั้นก่อนก็คือว่าดีกันได้เพราะว่ามีลูกพี่คนเดียวกัน
อ่าและมีและมีผลประโยชน์ร่วมกัน
คือ
ก็คืออ่าได้ความช่วยเหลือทางการทหารทางเศรษฐกิจจากอเมริกา ในนามของการป้องกันคอมมิวนิสต์
ก็คือตอนนั้นเนี่ยอเมริกาเข้ามายุ่มย่ามเยอะมากเพราะว่าเขากลัวว่าแถวเนี่ยมันจะกลายเป็นคอมมิวนิสต์หมด
อืมฮะ อืม
ลัทธิโดมิโนใช่ไหม
อืมฮะ
ก็เลยส่งเงินส่งอะไรความช่วยเหลือต่างๆมากมายเพื่อป้องกันไม่ให้คอมมิวนิสต์เนี่ยขยายอิทธิพล
และก็เข้าใจได้ว่าเงินพวกนั้นไม่ได้มาใช้เฉพาะแต่การทำสงครามการสร้างถนนการทำอะไรแต่ไม่อะไรแต่มันก็ไหลเข้ากระเป๋าคนนู้นคนนี้
แสดงว่าพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าตอนนั้นที่ดีกันได้เนี่ยเพราะว่ามันมีผลประโยชน์
ไปด้วยครับ ร่วมกัน
ร่วมกันแล้วก็เป็นภาพทางยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่าก็คือ
อืม อืมฮะ
มันเป็นส่วนหนึ่งของเวทีโลกการการเมืองโลก
อืม อืม
แต่ตอนเนี้ย เอากลับมาตอนเนี้ยอเมริกาก็กลับมาอีกแล้วนะ
อ่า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 ใช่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 
เออเออ <laughs> แล้วแล้ว
แล้วเราก็ทำทีแบบ
ตก
อย่า
แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนกันเพราะว่ามันไม่เหมือนสงครามเย็นไง
อ่า ใช่ใช่ใช่ไม่เหมือนกันอืม
คือคือแบบจีนก็มีแต่ก่อนจีนเขาไม่ได้มีแบบเข้ามา มีอิทธิพลอะไรมากเท่านี้แต่ก่อน ก็คือจริงๆแล้วมันก็ผ่านมาทางเวียดนามเหนือใช่ไหมเป็นสหภาพโซเวียตมากกว่าจีนจริงแล้วก็ขยับมาอยู่กับสหรัฐด้วยซ้ำไปในช่วงหลังๆอ่ะ
ใช่ใช่ ฮะ แล้วเราก็ดีกับจีน
เออ
อืมมีความสัมพันธ์การทูตกับจีนใช่ไหมฮะอืม
ทีนี้ หลังจากนั้นโอเคพอถนอมใช่ไหมกับนายพลลอนนอน ก็เรียบร้อยดีเยี่ยมมาตลอด
ดีเยี่ยมมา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 มีมีบ้างฮะ
มีสะดุดมีมีทะเลาะมีอะไรกันบ้างป่ะ
มีบ้างเป็นปกติคือปัญหากระทบกระทั่งตามแนวชายแดน
อืม
เรื่องของขโมยขโจรที่ข้ามไปข้ามมาเรื่องของ
ขโมยเนี่ยเข้าใจแต่ขโจรนี่คืออะไร
ขโจรก็เป็นญาติของขโมย
เคยได้ยินไหม เด็กอารันขโมยขโจร
<laughs> เขาใช้กันทั่วไปนะฮะเออ
จริงเหรอ เคยได้ยินว่า ขโมยขโจร โอเคโอเค ก็เป็นปัญหาแบบว่า เออลักเล็กขโมยน้อยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าอ่าฮะหรือปัญหาปัญหาการกระทบกระทั่งกันของทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนมีมีบ้าง
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ อันที่หนึ่งนอกจากเรื่องของสมประโยชน์กันในระหว่างรัฐบาลสองรัฐบาลอันที่สองคือกัมพูชาตอนนั้นมีศัตรู ที่ตัวใหญ่กว่าที่ต้องรับมือและจัดการมากกว่าคือเวียดนาม
อืมก็เลยดีกับไทยดีกว่าคือสถานการณ์ช่วงนั้นเนี่ยก็คือ
ก็ก็ไม่ถึงกับดีก็ก็ดีแหละแต่ว่าไม่ไม่ทะเลาะ
ไม่ทะเลาะกันคือสถานการณ์ช่วงนั้นเนี่ยก็คือช่วงที่เวียดนามเหนือ
อ่า
ชนะเวียดนามใต้แล้วเนาะ
อ่ายังฮะยัง
เอายังเหรอก็คือตอนนั้นเนี่ยกัมพูชาถือว่าเวียดนามเป็นภัยคุกคาม
แม้ว่าจะมีเจ้านายคนเดียวกัน
ช่วงนั้นกัมพูชาเป็นเขมรแดงแล้วใช่ไหม
ยังฮะก็เจ็ดศูนย์ลอนนอนอ่าฮะฮะเวียดนามใต้ก็ยังมีอเมริกาเป็นเป็นพี่ใหญ่คอยสนับสนุนอยู่
เอายังเป็นลอนนอนอยู่นะโอเคโอเค อืมอืม อืม อืม
อืมแต่ก็ทะเลาะกันได้ฮะ
เออแล้วก็แต่ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นเรื่องแบบ
เรื่องเรื่องใหญ่ฮะเรื่องใหญ่คือมีการยกกองทัพเข้าไปทำสงครามกันในระหว่างทั้งสองฝ่าย ระหว่างเวียดนามกับกับกัมพูชา
อ่ะอันนั้นเข้าใจแต่ว่ากำลังพูดถึงไทยกับกัมพูชาเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นแบบประเภทแบบ
อืม อ่าของไทยอ่าอ่าอ่าก็เล็กเล็กน้อยๆใช่ใช่ใช่ไม่มีเรื่องใหญ่
ไม่มีเรื่องใหญ่
ไม่มีเรื่องใหญ่โตก็คบค้าสมาคมกัน
แล้วแล้วมามาทะเลาะกันใหญ่ๆทีตอนไหน
ใหญ่ๆอีกทีหนึ่งเลยเนี่ยก็กระโดดมาช่วง ต้นศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนี่เลยฮะ
เผาสถานทูตเลยเหรอ
อืม
จริงเหรอ
เพราะว่าหลังปีเจ็ดห้าเขมรแดงอ่าโค่นระบอบลอนนอนใช่ไหม
เออ
สิบเจ็ด สิบเจ็ดเมษาเนี่ยเขมรแดงยึดพนมเปญได้สิบแปดเมษารัฐบาลไทยรับรองรัฐบาลเขมรแดง
ก่อนจะมายึดพนมเปญเอางี้ก่อนก็คือช่วงนั้นเนี่ยตัดชุบมาก็คือว่าเวียดนามเหนือ เอ่อชนะเวียดนามใต้
ยังยัง
ได้เอาอย่างอย่าง
อ่ะเวียดนามเอ่อเขมรแดงเข้าพนมเปญก่อน
อ่าเข้าพนม
แล้วปลายเดือนนั้นเวียดนามเหนือก็ชนะ
เออ คือเขมรแดงเนี่ยก็เป็นพวกเขมรเอ่อแปรพักเนาะแปรพักจากพอพจน์แล้วหนีไปเวียดนามใช่ไหม
ไม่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 อันนั้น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 อีกอีกช่วงหนึ่ง
อ๋อทำไมฉันมั่วอย่างนี้วะ
อืม อ่า
โอเคโอเคเล่าไป
กำลังจะบอกว่าความสัมพันธ์มันมันต่อมาตลอดแต่หมายถึงว่าตั้งแต่เจ็ดสิบแม้ว่ารัฐบาลที่พนมเปญจะเปลี่ยนใช่ไหมความสัมพันธ์ทางการทูตก็ยังมีอยู่ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเขมรแดง
อืมอืม
พอเขมรแดงถูกโค่นล้มโดยเขมรแดงที่ว่าตะกี้ฮะไปแปรพักเข้ากับเวียดนามแล้วก็ยกทัพมาพร้อมกับเวียดนาม
เออ อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่าปีปลายปีเจ็ดแปดต้นปีเจ็ดเก้า
ที่น่าสนใจก็คือว่าหลังจากที่เขมรแดงโค่นลอนนอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วพอพจน์ก็ขึ้นมามีอำนาจใช่ไหมแล้วก็เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
อือครับ อืม
ช่วงนั้นความสัมพันธ์กับไทยเป็นไงบ้างก็คือไทยรับรองรัฐบาลเขมรแดง
ใช่ฮะ ใช่ ก็มีทูตก็ส่งทูตไป ก็ทำมาค้าขายกัน
ขายค้าขายอะไรกันอะ
อ่าเรามักจะบอกว่าเขมรแดงเนี่ยปฏิเสธไอ้เรื่องของอะไรนะฮะการค้าเงินตราการศึกษานู่นนี่นั่น
คือเป็นสังคมอุดมคติต้องไม่มีชนชั้นไม่มีเงินเออแต่จริงๆแล้วมี
ใช่ อืมปิดประเทศไม่มีใครก็จริงๆมีฮะอืม
เขาเขาซื้ออะไรกัน
ก็ซื้อน้ำมันซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคซื้ออะไรต่อไม่อะไรที่มันที่มันที่มันผลิตไม่ได้
แล้วก็ข้ามชายแดนไป
อ่ะสองสองส่วนทางนึงคือมาทางท่าเรือท่าเรือก็ยังเปิดอยู่
ท่าเรือตรงไหน
ท่าเรือท่าเรือตรงเรียมตรงสีนุวิลตรงนั้นอ่ะอ่าแล้วก็เข้ามาทางชายแดน
อ่าอ่าอ่า ก็แสดงว่าเอาเข้าจริงเนี่ยเขมรแดงที่ดูน่ากลัวมากๆแล้วก็เป็นแบบว่าพวกเอ่อตัวร้ายในประวัติศาสตร์เนี่ย เอาเข้าจริงในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับไทย
ไม่ได้มีอ่ะฮะคือมีบ้างมีบ้างแบบที่พูดถึงรอนนั้นตะเกียก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกันอะไรต่อมีอะไรแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยไม่ไม่มี
เออ เพราะว่าไปห่วงฝั่งเวียดนามมากกว่า
อ่าฮะ ใช่ เช่นเดียวกันกับลอนนอนอืม
เออ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ราบเรียบมาเรื่อยๆจนกระทั่งเหตุการณ์เผาสถานทูต
อ่า อาจจะไม่เชิงราบเรียบมาเรื่อยหมายถึงว่าตั้งแต่หลังเจ็ดเก้าใช่ไหมฮะที่เวียดนามยกกองทัพเข้ามาพร้อมกับเขมรแดงแปรพักตร์ซึ่งมีฮุนเซนอยู่ด้วย ตั้งรัฐบาล เฮงสำรินขึ้นมาเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เจ็ดเก้าถึงปีเก้าหนึ่งเนี่ยช่วงนั้นช่วงนั้นรัฐบาลไทยไม่ได้รับรองรัฐบาลเฮงสำรินแต่รับรองรัฐบาลผสมที่มีเขมรแดง
อ่า อ่าอ่า
อยู่ร่วมด้วย
อืม
แล้วแล้วเขมรแดงรวมถึงเขมรสีนุแล้วก็เขมรซอนซานเนี่ยก็มีมีมีที่มั่น
อืม
อยู่ที่ค่ายผู้ลี้ภัยตามแนวชายแดน
ก็แถวแถวตาพระยาแถวแถวอรัญ
อ่าฮะฮะก็ตั้งแต่ตราดเรื่อยขึ้นไปจนถึงถึงเนี่ยถึงตาพระยาเนี่ยอืมรวมถึงบรรดา
เออ
ค่ายเล็กค่ายน้อยที่อยู่ทางอีสานใต้
แล้วชาวบ้านที่อยู่หนองจานหนองหญ้าแก้วก็เข้ามาตอนนั้นใช่ไหม
เข้ามาหลายช่วงอ่ะช่วงหนึ่งคือคือคือตอนนั้นอืม
อืมอืม
ดังนั้นดังนั้นพอชายแดนมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแล้วเราก็ดีกันกับไอ้ไอ้กลุ่มพวกเนี้ยมันก็จะไม่มีปัญหา
อืม อืม
คือมีบ้างในแง่ที่ว่าอย่างที่พูดถึงการลักเล็กขโมยน้อยปัญหาการปล้นการขโมยการอะไรต่อมีอะไรอืม
ก็ไม่ไม่ถือได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ตกต่ำถ้าเทียบกับก่อนหน้านั้นถ้าเทียบกับสมัยจอมพลสฤษดิ์ใช่ไหม
อืมอืม ตตกต่ำถ้าเทียบกับว่าเราไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐบาลรัฐบาลเฮงสำริน
เออ
แต่ว่ารัฐบาลเขมรแดงรัฐบาลผสมที่มีเขมรแดงอยู่ด้วยเนี่ย ยู เอ็น รับรองยังมีที่นั่งในใน
เออ
ยู เอ็น เอ่อ จี เอ
เออ
อ่าฮะ